โรเซ่ เอ๊ะ
어,
กล้องกำลังไปทางเธอนะ
โอ้ย
너는 정말
ช่างเป็นกล้องที่ขยันจริงๆเลยนะ
어떻게
ปิดไฟเลยนะคะ ขยันถ่ายจริงๆ
จ๊ะเอ๋ ฉันจะนอนแล้วนะ กล้องจะไม่นอนเหรอ
ฝันดีนะ
นอนกันนะ
옛날에
เราเคยอยู่ห้องเดียวกันเมื่อนานมาแล้วนี่
โอ้ใช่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 
สุดท้ายแล้วฉันจะสามารถ
세이프
อยู่ร่วมห้องกับลลิสาได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ เพราะฉันรู้สึกว่าตื่นมาอาจจะพบว่าลิซ่านอนบนตัวฉัน ตื่นมาอาจจะพบว่าลิซ่านอนบนตัวฉัน ไอ้มันจักรจี
이미
ไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งนั้นค่ะ นี่นี่นอนข้างฉันนี่ไง
เฮ้ย เธอชื่ออะไร
ไงพวก ฉันคือนี่นี่
นี่นี่เหรออุ้ยเท่มากเลยโยนี่นี่
네.
เห็นไหมนี่โซนสำหรับลิปบาล์ม
ใช้สามอันเหรอ
ใช่เลย
ใช้สามอันเลยเหรอ
ดูนี่นะ
ไม่ไม่ไม่นะ
โอเค
เฮ้ย เอ้ย
블링크가
ถ้าบลิงดูรายการนี้แล้วคงจะชอบกันใช่ไหม
แน่นอนสิคะ
ฉันจะเป็นสายลับให้บลิง แล้วถ่ายรูปลิซ่าตอนนอนด้วย
พี่อ่ะ ฉันก็รู้สึกมีความสุขจังเลยที่ได้อยู่กับพี่
우리는 앞
ต่อไปนี้ตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
พวกเราจะอยู่ที่นี่ค่ะ
ตลอด100 วัน ว้าวโอ้ยดูตื่นเต้นกว่านี้
พี่ได้ยินนั่นไหมอะ
ไม่หลับไม่นอนกันจริงๆเลยนะ
오늘
วันนี้ช่างเป็นวันที่ยาวนานจริงๆ ตรงนั้นคือชัยยองค่ะ ฉันได้เป็นรูมเมทกับชัยยองค่ะ
บริงบริงทุกคน ตอนนี้ฉันจะปิดไฟแล้ว บ๊ายบาย ยังมองเห็นอยู่นิดหน่อย พี่คะ ตรงนี้สวยมากเลย
ฉันชอบที่นี่จัง
รู้ไหมห้องของเราสวยจริงๆ
โอ้ สวยจริงๆเลย
불 꺼줘.
ลิซ่าปิดไฟให้ที
โอเค บ๊ายบาย
บายบาย
ฝันดี
너무
ชอบจังเลย ฝันดีค่ะ
ฝันดี